じゃあ僕何を手伝えばいいですか？
คือในวันนี้ลูกสาวของเธอได้พาแฟนมาแนะนำตัวให้กับเธอได้ทำความรู้จักกันคือก่อนหน้านี้ลูกสาวของเธอก็เคยบอกเธอว่ากำลังคบหากับหนุ่มคนหนึ่งในที่ทำงานเดียวกันซึ่งในตอนนั้นถึงตอนนี้เวลาก็ผ่านมาเกือบสองปีแล้วส่วนสาเหตุที่ลูกสาวของเธอได้พาแฟนมาหาเธอถึงที่บ้านก็คือเธอกับแฟนของเธอมีแผนที่จะแต่งงานกันภายในสิ้นปีนี้แล้วที่สำคัญก็คือลูกของเธอนั้นอยากให้เธอได้เจอตัวจริงของแฟนหนุ่มของเธอพร้อมกับมาขอคำปรึกษาและขออนุญาตแต่งงานกับแฟนหนุ่มคนนี้ที่คบกันมานานแล้วพร้อมกับข้อคิดดีๆจากเธอส่วนเธอเองหลังจากที่ได้พูดคุยกับแฟนหนุ่มของลูกสาวเธอเธอนั้นก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเพราะเธอเห็นว่าทั้งสองคนรักกันแล้วก็คบกันมานานแล้วที่สำคัญที่สุดเธอเองก็คิดว่าว่าที่ลูกเขยคนนี้จะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีและดูแลลูกสาวอันเป็นที่รักของเธอได้ในอนาคตแล้วอีกอย่างพวกเขาทั้งสองคนก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วมีงานมีการทำกันหมดแล้วหลังจากที่พูดคุยกันอยู่นานมากแล้วเธอนั้นก็ได้ขอตัวเข้าไปในครัวเพื่อทำกับข้าวเพราะตอนนี้นั้นเวลาก็ใกล้จะเที่ยงแล้วพอเธอเปิดตู้เย็นดูก็พบว่าของในตู้เย็นมีไม่พอเธอก็เลยบอกให้ลูกสาวออกไปซื้อของมาเพิ่มให้หน่อยส่วนว่าที่ลูกเขยของเธอก็ได้ขอออกไปซื้อของด้วยคนส่วนลูกสาวของเธอก็ได้บอกให้แฟนหนุ่มรออยู่ที่นี่พอเธอเห็นว่าว่าที่ลูกเขยไม่อยากนั่งอยู่คนเดียวเฉยๆเธอก็เลยเรียกให้เข้ามาช่วยเธอทำกับข้าวในครัวโดยเธอนั้นได้บอกให้ว่าที่ลูกเขยให้ไปช่วยล้างผักให้เธอก็แล้วกันพอเธอเห็นว่าเขานั้นล้างผักไม่เป็นเธอเองก็อดขำไม่ได้ก่อนที่เธอนั้นจะไปบอกวิธีล้างผักให้กับว่าที่ลูกเขยในอนาคต